สวัสดีนะคะ สวัสดี คนไทยทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนทุกเชื้อชาติทุกสัญชาติที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เกกะ นิวส์ นะคะ วันนี้เกกะมามีข่าวด่วนนะคะด่วนสุดๆเลยเมื่อประมาณชั่วโมงกว่าที่ผ่านมานะคะ ทาง Facebook ส่วนตัวของพี่เต้007นะคะ มงคลกิจสุขสินธรานนท์ก็ได้ออกมาประกาศนะคะ ออกมาประกาศยุติ บทบาทในคดีของน้องแตงโมนะคะ โดยได้โพสต์ข้อความว่า มีแฮชแท็กนะคะว่าแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม แล้วก็มีข้อความว่า เพื่อความสบายใจของพี่อัด จะได้มาดูแลคดีนี้ได้อย่างเต็มที่ตามปณิธานอันแน่วแน่ของพี่ ที่จะคืนความยุติธรรมให้น้องแตงโม จับคนผิดมาลงโทษ จำคุกให้ได้ทุกคน ผมและทีมงานดูแลแม่แตงโม ทีมทนายความ ทีมที่ปรึกษากฎหมาย ทีมบอดี้การ์ดของพรรคไทยศรีวิไลย์จะถอนตัวแบบ 100% เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคกับพี่อัด ปลอว่างๆ ค่อยมาดื่มกาแฟเล่าความหลังกัน ฝากความหวังกับคดีของน้องแตงโมด้วยครับ ลงวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2565 เวลา 19:32 น.นะคะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อตอนเที่ยง เมื่อตอนกลางวัน ยังไปออกรายการโหนกระแสยังพูด แน่วแน่อยู่เลย ในส่วนของพี่เต้บอกว่าในส่วนตัวนะคะ เฉพาะตัวของพี่เต้คนเดียว move on ออกมาชั่วคราว เหมือนกับว่าจะออกมาชั่วคราวเหมือนกับจะให้มันสบายใจหรือให้อะไรเข้ารูปเข้ารอยก่อนหรือเปล่านะคะ แต่ว่าไม่ได้ถอนตัวทั้งหมด คือแค่ถอยออกมาแบบเหมือนกับว่าเหนื่อยขอพักแป๊บนึงอะไรทำนองนั้น แต่ว่าให้ทีมงานทั้งหมด ไม่ว่าจะทีมบริการดทีมทนาย ทีมที่ปรึกษาให้ยังคงอยู่ทำหน้าที่ต่อไป ตอนที่อยู่ในรายการโหนกระแสนะคะ บอกว่าให้ทำหน้าที่ต่อไป แล้วก็ทาง คนที่จะร่างฟ้องนะคะร่างฟ้อง ก็คือท่าน อดีตท่านผู้พิพากษา ศาลฎีกาธนบุรีนะคะ ท่านชนบทสุภศรีนะคะ ได้รับ มอบอำนาจให้เป็นผู้ร่างฟ้องในครั้งนี้ในมาตรา 290 แต่เพียงมาตราเดียวนะคะ แล้วก็ทำใบเพิกถอน พี่อัจฉริยะออกจากการเป็น ตัวแทนในการที่จะทำหน้าที่ ฟ้องแล้วก็เบิกความในศาลแล้วก็ยกเลิก ทีมทนายทั้งหมดนะคะ ประกาศออกมาแบบนี้แล้ว ที่ พี่เต้กับ คุณบุญถาวรที่มาในรายการโหนกระแสก็พูดอย่างแน่วแน่ไม่มีทีท่าว่าจะ move on ทั้งทีมแบบนั้นไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่า อะไรยังไงเพราะว่าเมื่อกี้นี้นะคะเมื่อตะกี้นี้พี่อัจฉริยะได้ออกมา ไลฟ์สดในช่องโคนันเมืองไทยแล้วก็พูดในลักษณะ เหมือนน้อยเนื้อต่ำใจหรือเปล่านะคะฟังจากน้ำเสียงฟังดูจากสีหน้าดูจากแววตา รู้สึกตาแดงๆนิดนึงเหมือนกับจะมีน้ำตาคลอเบ้านิดนึง แล้วพี่อัดก็พูดว่า เขาทำคดีนี้คดีแตงโม พี่อัดน้ำตา ไหลมา2 ครั้งนะคะน้ำตาแตกมา2 ครั้ง จากการกระทำ ของคุณแม่ทำให้เขาเสียใจทั้งๆที่เขาทำทุกอย่าง เพื่อคุณแม่เพื่อน้องแตงโมเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเขามีแต่ส่วนเสีย เสียเงินไปตั้งไม่รู้กี่แสน ทุ่มเทหมดทั้งกายทั้งใจจนคดีอื่นๆที่สำคัญคดีนู้นคดีนี้ที่จะต้องทำมีคิวต้องทำ ก็ต้องชะลอก็ต้องหยุดคืออาจจะให้ทีมงาน ทำแบ่งหน้าที่กันไปทำแต่ตัวพี่อัดกระโดดมาคดีของน้องแตงโมแบบเกิน 100% ทุ่มเททั้งชีวิตจิตใจทั้งหมดมาทั้งคดีนี้ทำทุกอย่างเพื่อน้อง พี่อัดเขาบอกว่าผมอยากทำคดีนี้นะ ผมอยากทำคดีนี้ผมทุ่มสุดชีวิตผมอยากทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องผมมีหลักฐานครบทุกอย่าง ตอนที่จะ ศาลเรียกอะไรนะเขาเรียกศาลไต่สวนมูลฟ้องเหรอ ในวันที่22 22อะไรวะกรกฎา หรือสิงหาเกี่ยวกับจะไม่ได้น่าจะเป็นสิงหาออกัส นั่นแหละนัดไต่สวนมูลฟ้องว่า จะรับคดีนี้หรือไม่นะคะแต่ตอนนี้รับเรื่องไว้แล้วคือประทับตารับไว้แล้วแล้วก็จะไต่สวนมูลฟ้องอีกทีหนึ่งว่ามีหลักฐานมีพยานอะไร ครบถ้วน พอที่จะ ประกอบ การฟ้องในแต่ละมาตราหรือไม่นะคะแล้วณวันนั้นน่ะพี่อันบอกว่าแล้วทุกคนก็จะได้เห็นว่าเขามีหลักฐานอะไรบ้างเขาก็จะไปเปิดในศาลตรงนั้นแต่ตอนนี้เขาเปิดไม่ได้ถึงคนจะเรียกร้องยังไงเขาก็เปิดให้ดูไม่ได้เพราะถ้าเขาเปิดเขาติดคุก รวมกันแล้วอ่ะรวมกันแล้วหลายๆอย่างเกิน100 ปีอ่ะพี่อัดพูดแบบนั้นนะคะก็เลยเปิดให้ดูไม่ได้ แล้วทางพี่เต้ก็พูดในรายการโหนกระแสว่าที่คุณแม่จะฟ้องแค่290แล้วก็จะเพิกถอนพี่อัดก็เพราะว่า พี่อาจจะไม่ฟ้อง290อย่างเดียวพี่อาจจะฟ้อง288ซึ่งมันเป็นเจตนาฆ่าแม่บอกว่า พี่อัดไม่มีหลักฐานอะไรหรอก พี่อัดไม่มีหลักฐาน แค่พูดไปเฉยๆว่ามีแต่มันไม่มีเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยกลัวถ้าไปฟ้องตามพี่อัดแม่ก็กลัวติดคุกกลัวโดนฟ้องกลับ กลัวโดนฟ้องกลับ คุณแม่ว่าอย่างนั้น แล้วทีนี้ พี่อัดเข้าไปฟ้อง290 288แล้วก็อะไรอีก8มาตราน่ะ คุณแม่บอกว่าเขากลัวเขาเลย ให้ทีมงานของพี่เต้ช่วยแล้วก็ทำใบเพิกถอนใบมอบอำนาจใบแต่งตั้งให้พี่อัด มีหน้าที่ยื่นฟ้อง แล้วเมื่อพี่อัด อยู่ในเขาจะทำในลักษณะว่าเขาจะทำหนังสือเขาทำหนังสือออกมาในลักษณะว่า พี่อัดเนี่ย ไปฟ้องโดยพลการโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเขาไปฟ้องโดยพลการโดยไม่ได้ปรึกษาไม่ได้อะไรทั้งสิ้น หลักฐานอะไรก็ไม่เคยให้ดู แล้วก็ไปฟ้องโดยพลการเพราะฉะนั้นให้ศาลน่ะ ยังไง คือให้ศาล ถอนคำฟ้องของพี่อัดทิ้ง ไม่ใช่ถอนแบบว่าถอนออกมาเฉยๆแล้วจะฟ้องใหม่ซ้ำอีกฟ้องไม่ได้เพราะมันเป็นมาตราเดียวกันมันฟ้องได้ครั้งเดียวมันไม่ใช่แบบนั้น คือการที่จะถอนของพี่อัดครั้งนี้ไม่ใช่การถอนแต่การทำให้การฟ้องเอกสารทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดที่พี่อัดไปยื่นฟ้องนั้นน่ะให้มันเป็นโมฆะเมื่อมันเป็นโมฆะมันก็ไม่มีผลอะไร คุณแม่จะฟ้องใหม่มาตราไหนก็ฟ้องได้เพราะว่า เขาทำเสมือนพี่อัดเป็นเหมือนคนไร้สมรรถภาพอะไรทำนองนั้นไม่สามารถทำอะไรได้ คนที่อยู่ในสภาพที่ไม่มีอำนาจทำอะไรได้แล้วไปทำโดยเขาเรียกว่าไปทำโดยพลการสิ่งที่ทำนั้นน่ะ กรรมที่ทำนั้นน่ะ ถือว่าเป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยื่นฟ้อง290ด้วยตัวเองอยู่ แล้ว เขาก็พูดจริงจังอย่างนั้นแล้วเขาก็บอกว่าแม่เนี่ยบอกว่าจะไม่ขอร่วมเดินทางไปกับพี่อัดอีกแล้วนะคะ ไม่ไว้ใจผู้ชายคนนี้อีกแล้วจะไม่ร่วมเดินทางไปกับผู้ชายคนนี้อีกแล้วแล้วจะให้คนที่อยู่นอกวงการทั้งหมดเนี่ยอยู่นอกวงการใครก็ไม่รู้ล่ะคนที่แม่บอกว่า พี่เต้บอกว่าแม่บอกว่า เป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักจะให้คนนั้นเป็นคนร่างฟ้องให้ ก็แสดงว่าท่าน ชนบทสุภศรี ก็คุณแม่ก็ไม่ให้ฟ้องแล้วไม่ให้ร่างฟ้องแล้วเหรอถ้าพูดแบบเนี้ยจะไปให้คนอื่นร่างฟ้องซึ่งก็ไม่รู้เป็นใคร แล้วตอนนี้ อยู่ดีๆทีมพี่เต้ออกมาถอนทุกอย่าง ถอนหมดทุกอย่างเลย ถอนตัวพี่เต้ถอนทีมดูแลแม่ถอนทีมทนายถอนทีมที่ปรึกษาทนายถอนทีมบอดี้การ์ด ของพรรคไทยศรีวิไลทั้งหมด 100% เต็มไม่เหลือซากเลยไม่เหลือเงาไม่เหลืออะไรเลย เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคกับพี่อัดเขาว่าอย่างนั้น แล้ว เขาถอนทุกอย่างออกมาอย่างนี้ทั้งหมดเลยทั้งทีมดูแลทั้งทีมบอดี้การ์ดทั้งทีมกฎหมายแล้วคุณแม่จะอยู่ยังไง คุณแม่อยู่ตัวคนเดียวคุณแม่จะกลัวไหม คุณแม่จะอยู่ยังไงไม่มีใครดูแล take care ไปไหนมาไหนไม่มีรถไปรับไปส่งแบบนี้อีกแล้ว แล้วก็ไม่มีบอดี้การ์ดคอยปกป้องคุ้มครองอีกแล้ว แล้วคุณแม่จะเอายังไงทีนี้ บอกได้ไง จิกะเคยพูดไปแล้วคุณแม่ คำว่าเทตอนนี้เป็น popular word คำว่าเททิ้งเทมาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปคนที่ถูกเทหลังจากพี่อัดน่าจะเป็นสสเต้น่าจะเป็นไอ้คุณแจ็ค คุณบางแจ็คต่อไปอะไรทำนองนั้น ไม่ทันข้าม2 วัน วันเดียวเองวันเดียว ปรากฏว่า ทีมงานพี่เต้ถอนกระทันหันทั้งที่ตอนกลางวันไปออกรายการโหนกระแสยังยืนยันที่จะทำคดีนี้อยู่เลย 100% แต่ทำไมอยู่ดีๆมาถอนตอน ประมาณ2 ชั่วโมงชั่วโมงกว่ามานี้ หรือเป็นเพราะว่า ตะกี้นี้พี่อัดไลฟ์สดในช่องคนนั้นเมืองไทยแล้วพี่อัดพูดในทำนองเหมือนกับ คนสิ้นหวังอ่ะ เหมือนกับคนสิ้นหวัง ว่าเขาทำมาเขาทุ่มเทมา3 เดือนกว่าจนหมดจนพลาดโอกาสเสียโอกาสที่จะได้ทำคดีอื่น เขาพูดแบบเหมือนคนสิ้นหวังเหมือนคนหมดอาลัยตายอยาก เหมือนคนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจะพูดเขาบอกว่าเขาทำเต็มที่แล้วก็แล้วแต่คุณแม่คุณแม่จะถอนเขาเขาก็ไม่ว่าจะถอนก็ถอน เพราะว่าเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคดีนี้หรอก เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครในคดีนี้เลยที่เขายื่นมือเข้ามาทำเพราะเขาอยากทวงคืนความยุติธรรม ให้กับน้องแตงโมเพราะเขาคิดว่าคดีนี้มันอัปยศอดสูมากที่สุดกับทีมชุดสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย มัน เป็นคดีชุดสืบสวนสอบสวนที่ทำหน้าที่นี้ได้อัปยศอดสูที่สุด ทั้งโกหกทั้งปั้นเรื่องเอกสาร หลักฐานปลอมเอามาโชว์เอามาอ้างทุกอย่างแล้วก็ ไม่เก็บหลักฐาน ไม่เก็บหลักฐานไม่ยึดของกลางคือไม่ทำอะไรทั้งหมดคือปล่อยให้ทั้งหลักฐานเอกทั้งหลักฐานทั้งพยานน่ะหลุดออกจากวงจรของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนกลับบ้านกลับช่องกลับอู่กลับอะไรกลับไปเลยแบบนั้นน่ะ มันผิดตั้งแต่แรกมันผิดพลาดตั้งแต่แรก พี่อาจก็ยังสู้มาตลอดเพื่อที่จะหาหลักฐานทุกอย่างแม้กระทั่งประวัติการรักษาของน้องแตงโมว่าเคยใช้ยาตัวไหนมั่ง แล้วยาตัวยาที่อยู่ ในตัวของน้องแตงโมอ่ะมันเป็นยาโคลนาซีแพมซึ่ง พี่อาจไปสืบดูแล้วหมอไม่เคยให้ยาตัวนี้ แล้วยาตัวนี้ไม่มีขายในท้องตลาดเอาจากหมอจากโรงพยาบาลได้เท่านั้น แล้วมันมาอยู่ในร่างกายของน้องแตงโมได้อย่างไรพี่อาจสงสัยว่ามันน่าจะมีใครเอามาใส่หรือไม่ แล้วคนที่เอามาใส่คือใครที่มีโอกาสความน่าจะเป็นไปได้ ก็คนบนเรือท่านหนึ่ง หมอตรวจแล้วในร่างกาย มีสารเสพติดตัวนี้อยู่ซึ่งเป็นตัว เสพติดตัวนี้มัน เขาก็ออกมายอมรับแล้วว่าเขาใช้แต่เขาใช้หลังจากที่เขากลับบ้านแล้วไม่ใช่เขาใช้ในเรือ เขาบอกว่าถึงบ้านแล้วเขาเครียด
ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมเดินทางไปฟ้องตรงศาลฆาตกรรม
เขา นอนไม่หลับเขาจึง ถึงไหนแล้วเนี่ยงงเลย เฟซบุ๊กโอเค เอาถึงไหนแล้วอ่ะ เห็นไหมบอกแล้วไง ถ้าหันไปทำอะไรจะลืมเลย อ่ะลืมก็ลืมไปเลย แต่ หลักฐานทุกอย่างที่พี่อาจไปเอามา ทุกซอกทุกมุม พี่อาจไปเอามาได้หมด พี่อาจเป็นจิ้งจกตัวหนึ่ง จิ้งจกที่เปลี่ยนสีไปทั่ว เปลี่ยนสีไปตามตรงนู้นตรงนี้เปลี่ยนสีไปอำพรางตัว แล้วก็ดึงข้อมูลทั้งภาพทั้งคลิปทั้งเสียงทั้งหลักฐานทั้งเอกสารเอามาได้หมด <coughs> จากทุกส่วนทุกจุดทุกส่วนทุกหน่วยงานทุกบุคคลที่เกี่ยวข้อง พี่อาจเขาเป็นจิ้งจก แต่ต่างจากจิ้งจกตัวอื่นจิ้งจกตัวอื่นไอ้ห้อยไอ้โหนไอ้อะไรแล้วแต่จิ้งจกตัวอื่นน่ะ มันเปลี่ยนสี ตามสถานที่ตามฝาบ้านตามกำแพงตาม อะไรก็แล้วแต่มันอยู่ห้องไหนมันจะปรับสีตัวเองให้เป็นห้องนั้นแล้วมันก็ไปเข้าข้างห้องนั้นไปหลอนแหลไปตอแถไปสตรอเบอรี่อยู่ห้องนั้นแล้วถ้าไปอีกห้องหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่งมันก็จะปรับสีให้เป็นสีห้องนั้นแล้วก็ไปสตอไปอ้อล้ออยู่กับฝั่งนั้นแล้วก็เอาฝั่งนี้ไปนินทาฝั่งนั้นไปเข้าข้างฝั่งนั้นคือเปลี่ยนไปเรื่อย เป็นคนนกหลายหัวไม่อยู่กับร่องรอยแล้วก็ หลายใจ หลายใจเชื่อไม่ได้เชื่อถือไม่ได้ เป็นนกสองหัว แต่จิ้งจกตัวนี้น้อยแบบพี่อัด ไม่ได้เปลี่ยนสีแล้วไปทำ สิ่งไม่ดีแบบนั้นแต่เปลี่ยนสีเพื่อที่จะไปล้วง เอาหลักฐานพยานมาเพื่อที่จะมาช่วยในคดีต่างๆไม่เฉพาะคดีนี้ คดีไหนๆก็แล้วแต่พี่อาจเป็นจิ้งจก เป็นจิ้งจก แต่เป็นจิ้งจก ฝ่ายธรรมะ ไปหาหลักฐานพยานมาช่วย คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากกำลังมีปัญหาหมดทางต่อสู้ หรือไปหาหลักฐานพยานไปเป็นจิ้งจกในคดี ต่างๆรวมทั้งคดียาเสพติดพี่อาจก็เป็นจิ้งจก ซึ่งเป็นอันตรายที่สุด มีโอกาสโดนไกปืนลั่นใส่ โดนเขากดไกปืนกระสุนวิ่งมา มีโอกาสพลาดมีโอกาสตายได้ตลอด แล้วเขาทำไปทำไมเขาทำไปทำไมทุกคนบนโลกนี้ถามว่าเขาทำไปทำไม เขาทำเพื่ออะไรเขาได้อะไรถ้าเขาตายขึ้นมาตายในหน้าที่ธงชาติสักผืนมันจะมีไปคุมร่างเขาหรือไม่แต่เขาก็ยอม คดีนี้นะ บุกน้ำลุยไฟ พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเลยเพื่อตามหาหลักฐานเพื่อที่จะมาทำคดีนี้ เพราะเหตุนี้หรือเปล่า ทำให้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ เหมือนคนกำลังเสียใจ แววตาแดง มีน้ำตากลอเบ้านิดๆเป็นเพราะพี่อัดได้เป็นเพราะพี่เต้ได้ดูไลฟ์สดพี่อัดตรงนี้หรือเปล่า ถึงรู้สึก สะเทือนใจอ่ะ เหมือนกับสะเทือนใจหรือเปล่า เหมือนกับมีความรู้สึกสะเทือนใจ เห็นใจสงสาร จับใจ อะไรทำนองนั้นหรือเปล่า ถึงอยากปล่อยคดีนี้ คือ ให้พี่อาจทำไปแล้วกัน ไหนๆเขาก็ทุ่มเททั้งชีวิตขนาดนั้นอยู่แล้วอะ หลักฐานที่มีอยู่เขาได้มาด้วยความ ลำบากเสียเงินเสียทองตั้ง 5-6 แสน เงินตัวเองทั้งนั้น เขาทำขนาดนั้น อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สสเต้และทีมงานรู้สึก สงสารแล้วก็หลีกทางให้หรือเปล่า คือยอมหัวใจยอมในหัวใจที่มั่นคงที่มีปณิธานแน่วแน่ของพี่อาจแบบนั้นหรือเปล่า ก็เลยไม่อยากไปทำให้พี่อาจเสียใจ ไม่อยากทำให้พี่อาจเสียใจมากไปกว่านี้ก็เลยยอมถอนตัวออกมาซะเอง ถ้าเกิดสิ่งที่เกะกะคิด มันเป็นเรื่องจริง ก็ขอยกย่องนะขอยกย่องน้ำใจหัวใจอันยิ่งใหญ่ของพี่เต้แล้วก็ทีมงานจริงๆแล้วพี่เต้กับทีมงานไม่ผิดหรอก พี่อาจก็ไม่ผิดคือต่างคนต่าง ต่างมีความรู้สึกสัมผัสได้ว่า มันน่าจะเป็นคดีนี้มันน่าจะเป็นมาตรานี้มันน่าจะเป็นมาตรานี้ เมื่อไม่ลงรอยกันมันก็เลยต่าง มันก็เลยแบบ ใครไปยื่นก่อนฟ้องก่อนก็ได้เปรียบว่างั้นเถอะ เมื่อความคิดไม่ตรงกันใครไปยื่นก่อนก็ได้เปรียบ ใครไปยื่นฟ้องก่อนอีกทีมหนึ่งก็หมดสิทธิ์ที่จะยื่นฟ้องเพราะฉะนั้นใครเร็วใครได้ ทีนี้พี่อัจเขาทุ่มมาสุดชีวิต เขาไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือเขา แล้วเขารู้สึกเหมือนเขาจะถูกหักหลัง ถูกหลอกมาลวงความลับ หลักฐานต่างๆ ขอดูขอเห็นขอสัมผัส เขารู้สึกไม่ปลอดภัย เขาถึงทำแบบนี้ แล้วทางพี่เต้กับคุณแม่กับทีมงานก็ออกมาที่จะยกเลิกพี่อัดให้เป็นโมฆะทุกอย่างก็เท่ากับปล่อยพี่อัดลอยแพ พี่อัด ทำทุกอย่างสุดชีวิตสุดหัวใจแล้วแล้วมาถูกลอยแพ ตอนแรกก็คงจะ ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่พี่เต้ก็คงจะช่วยแม่เต็มที่อ่ะคือยกเลิก cancel เอาพี่อัดกับทีมงานทนาย ก็คือจะช่วยคุณแม่ละ ทีมพี่อัด กับทีมท่านชนบทสุวรรณจะช่วยคุณแม่ละตัดเทพี่อัดเทพี่อัดทิ้ง ก็เทพี่อัดทิ้ง 100% แล้วเพราะทำมายกเลิกแล้ว เอาไปยื่นแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทางทีมพี่เต้ก็จะลุยเอง แต่อยู่ดีๆเนี่ยเพิ่งโพสต์เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่ พี่อัด ไลฟ์สด มันน่าจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่า หรือมีเหตุผลอื่น แต่เกเดาว่ามันเป็นเหตุผลนี้เกิดจากความสงสารเกิดจากความเห็นใจ ใจอ่อนเกิดใจอ่อนขึ้นมาเซนซิทีฟ คือทนดูทนดู คงทนดูพี่อัด เสียน้ำตาไม่ได้ ทนดูพี่อัด เจ็บ ไม่ได้ ทนดูพี่อัดทรมานหัวใจ ที่ต้องหลุดจากคดีนี้ คดีที่พี่อัดต้องการ ทำมากที่สุด ถึงจะยอมเสียสละคดีอื่น เคสอื่นเพื่อมาทำเคสนี้ เพื่อที่จะล้างบาง DSI ล้างบางทีมตำรวจที่มันไม่ยุติธรรม ที่พี่อัดพูดว่ามันอัปยศอดสูที่สุด เท่าที่เคยมีมา เขาเลยทุ่มสุดตัวสุดชีวิต พลิกแผ่นดินหาข้อมูลพลิกน้ำพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเลย แล้วทีมพี่เต้ก็เข้ามามีส่วนช่วยหาหลักฐาน ในที่สุดก็มาร่วมมือกัน แต่มาร่วมมือกันแต่ความคิดเห็น มันไปคนละทาง แต่จุดหมายปลายทางก็คือที่เดียวกันจุดหมายปลายทางของทั้งพี่เต้พี่อัด ก็คือ ช่วยให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรมกลับคืนมาให้ได้ แต่วิธีการแนวทางมันไม่เหมือนกัน ทางพี่เต้ต้องการ save แม่ เพราะกลัวว่าถ้าพลาดไปแล้วแม่จะถูกฟ้อง จะถูกฟ้องติดคุกติดตารางแม่ก็อายุมากแล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่ save แม่ก่อนก็เอาไว้ก่อนล่ะถึงแม้จะเป็นคดีที่อ่อนๆความผิดน้อยๆ ก็เอาไว้ก่อน ถ้าภายภาคหน้า มีหลักฐานอะไรที่มันมากกว่านั้น ก็สามารถแก้คำฟ้องได้เขาพูดแบบนั้น ไปฟ้องคดีที่ฆาตกรรมขึ้นได้ แต่ตอนนี้ฟ้องคดีต่ำไว้ก่อนกลัวแม่ติดคุกแต่พี่อัดเข้ามาอย่างนั้นพี่อัดเขาบอกว่า จะฟ้องคดีฆาตกรรมเลย288แต่ไม่ได้ฟ้อง289นะ289นั่นคือต้องไต่ตองไว้ก่อนแต่เขาคงไม่ได้ไต่ตองไว้ก่อนพี่อัดก็เลยเอาแค่288พอเอาแค่288ก็ผิดใจกับทางนี้คุณแม่ก็ไม่พอใจคุณแม่กลัวคุณแม่บอกว่าพี่อัดไม่มีหลักฐานอะไรเลยแล้วจะไปฟ้อง288ก็เท่ากับ เอาคุณแม่ ไปเข้าคุก ทำนองนั้นน่ะ แต่พี่อัดเขาก็ยืนยันว่าเขากล้าฟ้อง288เพราะหลักฐานที่เขามีอยู่ในมือมันถึง แต่ทุกคนยังไม่ได้ดูไม่ ทุกคนบอกว่าไม่มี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 เพราะพี่อัดไม่ได้ให้ดู พี่อัดบอกว่าจะไปเปิดในชั้นศาล วันนัดไต่ อะไรนะ เขาเรียกอะไรวะเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยลืม วันอะไรวะ ที่เขานัดเขานัดอะไรนะ ที่เขานัดสืบพยานอะ ว่าจะมีหลักฐานพยาน ครบถ้วนสมบูรณ์ถึงคดีถึงมาตรา288หรือไม่พี่อัดเขาก็จะเอาไปเปิดเอาไปโชว์ในวันนั้นแล้วคุณแม่พี่เต้หรือใครก็จะได้เห็น พี่อัดเขาบอกว่าเขามีแต่ทางนี้บอกไม่มีไม่เคยเห็นนะไม่มีก็เลยไม่กล้าฟ้อง288เพราะบอกพอรู้ตัวเองว่ามันไม่มีแต่พี่อัดเขาบอกเขามีเขาแอบไว้เขาไม่ให้พวกนี้เห็นเขาบอกมันเปิดไม่ได้เปิดแล้วเขาจะติดคุกเพราะมันเป็นพรบคอม พี่อัดเขาเชื่อว่าเขามีถึงเขาก็เลยฟ้องอันนั้น แต่ทางนี้ มีไม่ถึงเขาบอกว่ามีไม่ถึงไม่กล้าฟ้องกลัวแม่ติดคุกโดนฟ้องกลับ แต่จุดหมายปลายทางทุกคนน่ะ ก็คือช่วยคุณแม่ช่วยน้องให้ได้รับความเป็นธรรมนั่นแหละ แล้วพี่อัดก็พูด เรื่องเงินอะไรนั่นน่ะเรื่องเงินเขาบอกว่าแม่ไม่เขาไม่เคยเห็นแม่ที่แม่ใครที่เป็นแบบนี้ ที่เห็นแก่ ทรัพย์สินอย่างอื่นมากกว่าของมีค่าอย่างอื่นมากกว่าชีวิตของลูกแทนที่จะอยากรู้ว่าลูกตายเพราะอะไรไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรทั้งสิ้น สนชีวิตลูกอย่างเดียวถ้าเป็นลูกคนอื่น เขาจะสู้สุดฤทธิ์เขาจะฟ้อง เขาจะเอาคนร้ายมาเข้าคุกให้ได้เขาไม่ไปตามตื้อเขาไม่ไปทวงเงินอะไรแบบนั้นหรอก เขาไม่ไปห่วงเงินเขาห่วงชีวิตลูกถึงแม้ลูกจะเหลือแค่วิญญาณเขาก็ห่วงวิญญาณของลูกเขาอยากให้ลูกได้รับความเป็นธรรม โอเคเจ๊กะไปไลฟ์สดดีกว่า เดี๋ยวลงคลิปนี้ลงแค่นี้แล้วกันนะเลยพูดเหมือนไลฟ์สดเลย ก็ ลงคลิปกันแล้วกันนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมติดตามนะคะติดตาม ข่าวไปความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะคะคดีนี้นะ กระพริบตาแม้แต่เพียงครั้งเดียว พลาดข้อมูล พลาดการอัปเดตมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันไม่ต่างกับเทคโนโลยี โซเชียลมีเดียทุกอย่างมันไม่ต่างอะไรกับ cell phone ยี่ห้อ iPhone ยี่ห้อ Apple ยี่ห้อ Samsung ยี่ห้ออะไรแบบนั้นซึ่งมันพัฒนาการอยู่ทุกวินาที เราไปซื้อโทรศัพท์มาวันนี้ใหม่ล่าสุดนะโมเดลล่าสุดโมเดลล่าสุดโอ้โห option เยอะมาก หลังจากนั้นเดือน2เดือน โมเดลใหม่ออกมาตายแล้วเราเพิ่งซื้ออะแล้วอันนั้นมันดีกว่าทำไงอะอยากได้ก็ไปซื้อ เครื่องหนึ่งตั้งหลายหมื่นซื้อ มาโอ้ดีออกดีใจโอ้ฉันมีแบบโมเดลล่าสุดเลย ผ่านไปเดือน2เดือนอ้าวไอ้ยา โมเดลใหม่ออกมาอีกแล้วอะตายแต่ตามไม่ทันเงินในกระเป๋าหมด โดน Apple โดน Samsung เอาไปหมดเลย นั่นแหละกระพริบตาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อนะ ให้บอกตัวเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งซื้อเลยเดี๋ยวอีกเดือน2เดือนมันมีโมเดลใหม่มีโมเดลใหม่มาพออีกเดือน2เดือนไปดูโมเดลใหม่ แล้วก็บอกเฮ้ยอย่าเพิ่งซื้อเลยอีกเดือน2เดือนมันก็มีโมเดลใหม่ออกมาให้พูดอย่างนี้ไว้แล้วเราก็จะไม่เสียเงินในกระเป๋านะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวไปไลฟ์นะคะโอเค thank you so much take care bye bye.